まあいいか、昨日の言葉がふと頭をよぎる。君には全然期待してないから、そりゃまあ私。
ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้พบกับคุณครูอารีรัตน์ทวีเศรษฐ์นะคะ ในเรื่องของน้ำหนักนะคะ ในวันนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักนั่นเองนะคะ ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักสิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องใช้ก็คือการวิเคราะห์โจทย์นะคะ อ่า นักเรียนจะต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหาให้ได้นะคะ ว่าใช้วิธีอะไร และก็หาคำตอบนะคะ แล้วก็แสดงวิธีทำได้ด้วยนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ อ่า ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง เช่น ตัวอย่างในข้อที่หนึ่งนะคะ ในถุงมีเกลือ สามกิโลกรัม เจ็ดขีด เติมเกลือลงไปอีก สองกิโลกรัม สามขีด ในถุงมีเกลือทั้งหมดเท่าไหร่ อย่างแรกนะคะ เราต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ได้นะคะ โจทย์ที่เขาให้มานะคะ เขาบอกว่าเติมเกลือลงไปอีก จากที่มีแล้วเติมเกลือลงไปอีก แสดงว่าเกลือต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะ อ่า ดังนั้นนะคะ ข้อนี้นะคะ เราจะนำน้ำหนักมาบวกกันนะคะ เพราะว่าเติมเกลือลงไปอีกนะคะ ในถุงก็จะมีเกลือเพิ่ม เพิ่มมากขึ้นนะคะ และเขาถามว่าในถุงมีเกลือทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นข้อนี้นำมาบวกกันนั่นเองนะคะ คราวนี้เราไปดูวิธี วิธีทำในการหาคำตอบในโจทย์ข้อนี้นะคะ จากโจทย์นะคะ เขาให้หน่วยเป็นกิโลกรัม แล้วก็ขีดมา เพราะฉะนั้นเราจะแยกหน่วยนะคะ แยกหน่วยเป็นกิโลกรัมและขีด บรรทัดแรกเลยค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือในถุงมีเกลือ สามกิโลกรัม เจ็ดขีด บรรทัดที่สอง ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเติมเกลือลงไปอีก สองกิโลกรัม สามขีดนะคะ หน่วยที่เป็นกิโลกรัม เขียนให้ตรงหน่วยที่เป็นกิโลกรัม หน่วยที่เป็นขีดเราก็ต้องเขียนให้ตรงหน่วยที่เป็นขีดนะคะ จากนั้นบรรทัดที่สามก็คือสิ่งที่โจทย์ ถามนะคะ โจทย์ถามว่าในถุงมีเกลือทั้งหมด อ่า แล้วเราก็นำมาบวกกันนะคะ หน่วยที่เป็นขีดบวกกันนะคะ ขีด เจ็ดขีดบวกกับ สามขีดนะคะ เท่ากับ สิบขีด อ่า แล้วก็หน่วยที่เป็นกิโลกรัมบวกกันนะคะ สามบวกสองเป็น ห้ากิโลกรัม แต่ว่า สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม เพราะฉะนั้นเราสามารถตอบได้ว่าเป็น หก กิโลกรัมได้เลยนะคะ จาก สิบ ขีดเป็น หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ เราก็ตอบไปเลยว่าเป็นเดิมมี ห้า กิโลกรัม สิบ ขีด อ่า แต่ สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม ดังนั้นคำตอบจึงกลายเป็น หก กิโลกรัมนะคะ เราก็มาตอบว่าในถุงมีเกลือทั้งหมด หก กิโลกรัมนั่นเองนะคะ คราวนี้เราไปดูข้อต่อไป อ๋อ ก่อนที่จะไปดูข้อต่อไปนะคะ เราก็มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะ ตรงนี้ในแบบฝึกหัดไม่มีให้ตรวจสอบความสมเหตุสมผล แต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าการตรวจสอบความสมเหตุสมผลทำยังไง อ่า ดูว่ามันใกล้เคียงกับคำตอบจริงหรือเปล่านะคะ หก กิโลกรัมเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่ อ่า สมเหตุสมผลเพราะอะไร เพราะว่า สาม กิโลกรัม เจ็ด ขีดใกล้เคียง สี่ กิโลกรัมนะคะ สอง กิโลกรัม สาม ขีดใกล้เคียง สอง กิโลกรัม ซึ่ง สี่ กิโลกรัมบวก สอง กิโลกรัมเท่ากับ หก อ่า ดังนั้น หก จึง หก กิโลกรัมจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ อ่า โอเค แล้วเราไปดูข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าจินดามีเงาะ หกสิบ กิโลกรัม ขายไป สามสิบหก กิโลกรัมครึ่ง จินดาเหลือเงาะกี่กิโลกรัม กี่ขีดนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ เราก็แยกหน่วยเป็นกิโลกรัมและขีด เพราะว่าโจทย์ต้องการทราบว่าเงาะเหลือกี่กิโลกรัมกี่ขีดนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเมื่อเราแยกหน่วยได้แล้วนะคะ เราก็มาดูบรรทัดที่หนึ่ง ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ จินดามีเงาะ หกสิบ กิโลกรัม ไม่มีหน่วยที่เป็นขีด เราก็ใส่เป็นศูนย์ขีดก่อนนะคะ บรรทัดที่สองค่ะ ขายไป สามสิบหก กิโลกรัมครึ่ง สามสิบหก กิโลกรัมครึ่งนะคะ เราก็เขียนเป็น สามสิบหก กิโลกรัม ครึ่ง คำว่าครึ่งก็คือเราต้องเปลี่ยนให้หน่วยเป็นขีดนะคะ ครึ่งกิโลกรัมก็คือกี่ขีดคะ ห้า ขีดนะคะ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีด แต่ว่าครึ่งกิโลกรัมก็คือ ห้า ขีด ก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นขายไป สามสิบหก กิโลกรัม ห้า ขีดนะคะ บรรทัดที่สามคือจินดาเหลือเงาะเท่าไหร่ อ่า คราวนี้เรามาดู ศูนย์ลบออก ห้า ขีดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปยืมหรือกระจายนะคะ มีการกระจายเกิดขึ้น เพราะว่าศูนย์ลบออกห้าไม่ได้นะคะ เราก็ต้องไปยืมหน่วยที่เป็นกิโลกรัม ยืมมา หนึ่ง กิโลกรัม แต่เราต้องเปลี่ยน หนึ่ง กิโลกรัมให้เป็นขีดก่อน เราถึงจะลบได้นะคะ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีด เพราะฉะนั้นตอนนี้ยืมมาละ ก็จะเป็น สิบ ขีดนะคะ สิบ ขีดลบออก ห้า ขีดก็เหลือ ห้า ขีดนะคะ หน่วยที่เป็นกิโลกรัมค่ะ คราวนี้ หน่วยที่เป็นกิโลกรัมโดนยืมไปแล้ว หนึ่ง กิโลกรัม จาก หกสิบ ก็จะเหลือ ห้าสิบเก้า กิโลกรัม เพราะฉะนั้นเอา ห้าสิบเก้า ลบออก สามสิบหก นะคะ เหลือ ยี่สิบสาม นะคะ เพราะฉะนั้นจินดาเหลือเงาะ ยี่สิบสาม กิโลกรัม ห้า ขีดนะคะ เราก็มาตอบด้านล่าง จินดาเหลือเงาะ ยี่สิบสาม กิโลกรัม ห้า ขีดนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดว่าหน่วยที่เป็นขีดลบไม่ได้เราต้องกระจายนะคะ มีการกระจาย หรือมีการยืมนะคะ ไปยืมหน่วยที่เป็นกิโลกรัม ยืมมา หนึ่ง กิโลกรัมต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นขีด หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีด เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น สิบ ลบออก ห้า ตรงนี้นักเรียนอย่าลืมนะคะ อย่าลืม โอเคนะคะ ในการตรวจคำตอบหรือตรวจความสมเหตุสมผลนะคะ ยี่สิบสาม กิโลกรัม ห้า ขีด เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่ เพราะเหตุใด สมเหตุสมผลนะคะ เพราะ สามสิบหก กิโลกรัม ห้า ขีด ใกล้เคียงกับ สามสิบเจ็ด กิโลกรัม เพราะฉะนั้นนะคะ เอา หกสิบ ลบออก สามสิบเจ็ด ก็เท่ากับ ยี่สิบสาม กิโลกรัมนะคะ และ ยี่สิบสาม กิโลกรัม ห้า ขีด ใกล้เคียงกับ ยี่สิบสาม กิโลกรัม ดังนั้น ยี่สิบสาม กิโลกรัม ห้า ขีด เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ อ่า อีกหนึ่งข้อนะคะ ตู่ขายมะม่วงได้ สิบห้า กิโลกรัม ห้า ขีด ขายมังคุดได้ แปด กิโลกรัม เจ็ด ขีด ตู่ขายมะม่วงได้มากกว่ามังคุดเท่าไหร่ เป็นโจทย์แบบไหนคะ เป็นโจทย์การเปรียบเทียบนะคะ กำหนดมาสองอย่างคือขายมะม่วงกับขายมังคุด แต่โจทย์ถามว่าขายมะม่วงได้มากกว่ามังคุดเท่าไหร่ เป็นโจทย์การเปรียบเทียบ เปรียบเทียบระหว่างการขายมะม่วง แล้วก็การขายมังคุดนะคะ เพราะนั้นข้อนี้ใช้วิธีลบนะคะ เราวิเคราะห์โจทย์ได้แล้วนะคะ อ่า คราวนี้พอเราวิเคราะห์โจทย์ได้แล้วเราก็จะมาดูวิธีทำนะคะ วิธีทำในข้อนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดอย่างแรกก็คือบรรทัดที่หนึ่งคือ ตู่ขายมะม่วงได้ สิบห้า กิโลกรัม ห้า ขีด อ่า บรรทัดที่สองก็คือ ขายมังคุดได้ แปด กิโลกรัม เจ็ด ขีดนะคะ บรรทัดที่สามคือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ตู่ขายมะม่วงได้มากกว่ามังคุด อ่า ได้เท่าไหร่คราวนี้ หน่วยอย่าลืมนะคะ ตั้งหน่วยให้ตรงกันนะคะ กิโลกรัมก็ตั้งให้ตรงกับกิโลกรัม ขีดก็ตั้งให้ตรงกับขีด เวลาเราลบนะคะ เราจะลบจากหน่วยที่น้อยก่อน ก็คือหน่วยที่เป็นขีด นักเรียนดูนะคะ ห้าลบออกเจ็ด ห้าลบออกเจ็ดไม่ได้นะคะ เราต้องมีการกระจายหรือมีการยืม ไปยืมจากหน่วยที่เป็นกิโลกรัมมาหนึ่งกิโลกรัมนะคะ แล้วหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดนะเดิมมีอยู่ห้าขีดนะคะ ยืมมาอีกสิบขีด ก็จะกลายเป็นสิบห้าขีดนะจากนั้นลบได้แล้ว สิบห้า ลบออกเจ็ดเหลือแปดขีดนะคะ คราวนี้หน่วยที่เป็นกิโลกรัมค่ะ หน่วยที่เป็นกิโลกรัม โดนยืมไปแล้วหนึ่งนะคะ จากสิบสี่อ๋อขอโทษค่ะ จากสิบห้าก็ยืมไปหนึ่งก็จะเหลือสิบสี่ สิบสี่ลบออกแปดก็เหลือหกนะคะ เพราะฉะนั้นตู่ขายมะม่วงได้มากกว่ามังคุดหกกิโลกรัมแปดขีดนะคะ เราก็มาตอบด้านล่างสุดนะคะ ตู่ขายมะม่วงได้มากกว่ามังคุดหกกิโลกรัมแปดขีดนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะ การบ้านจะอยู่ในหน้า เจ็ดสิบแปด นะคะ จะเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ นักเรียน อ่า แล้วก็จะมีข้อที่ให้นักเรียนแสดงวิธีทำด้วยนะคะ ในหน้านี้ทำมาทั้งหน้าเลยนะคะ อย่างข้อหนึ่งใหญ่นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่าง อย่างข้อหนึ่งใหญ่นี้ให้นักเรียนอ่านโจทย์แล้วก็วิเคราะห์โจทย์ อ่า แล้วเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ อ่า โจทย์ในหน้านี้นะคะ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ เพราะว่าหน่วยที่เขาให้มาเป็นหน่วยเดียวกัน นะ เราสามารถเขียนมาเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เลยนะคะ เมื่อได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบนะคะ ว่าแตงกวาหนักกี่ขีดนะคะ ในแต่ละข้อเนาะ ข้อที่สองก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะคะ เราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เลย แล้วก็หาคำตอบได้เลยนะคะ ส่วนในข้อด้านล่างนะคะ จะเป็นการแสดงวิธีทำ ในหน้านี้ให้นักเรียนทำมาให้ครบด้วยนะคะ อย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ